มึงต้องไปวนเยาวราชไหม
สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับช่วงนี้ว่างงานครับผมมาเป็นเพื่อนกันอีกแล้วนะครับในเวลา 2 ทุ่มนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับเราจะมาบอกกันว่า GPS นะครับของกล้องติดรถยนต์ 70mai นะครับทุกรุ่นเนี่ยเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับวันนี้นะครับที่เรากำลังจะทดสอบกันนะครับเราจะทดสอบกับ 70mai A500S ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่อัดอั้นกันมานานนะฮะที่รับ GPS ไม่ได้นะฮะแล้วเราก็รับได้สักทีนะฮะเราก็เลยมาเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่า
คือยังไง เวลารับได้รับยังไง
มันเชื่อมต่อกันอย่างไร นะครับอ่ะ อันนี้เห็นไหมครับเวลาที่เราจับ GPS ได้เนี่ยมันจะมีความเร็วขึ้นเห็นไหมครับตอนนี้รถติด นะครับแล้วมันจะมีฟังก์ชันตรงนี้ Route data has been synchronized successfully ให้เราลองกดนะครับ View the route นะครับถ้าเกิดกล้องตัวไหนเนี่ยที่รับสัญญาณ GPS ได้แล้วมันจะมีแบบนี้ครับ เนี่ยได้ยินไหมครับ ahead ahead เมื่อกี้นะครับนะ ครับผมซูมเข้าไปนิดนึงนะครับคือมันจะมีเมนูหนึ่งของ GPS เนี่ยใน 70mai ที่มันจะแจ้งเตือนเวลาที่รถมันวิ่งออกไปคันหน้าได้เวลามันวิ่งออกไปนิดนึงอ่ะแล้วเราแบบกำลังหยิบมือถือดูอะไรอย่างเงี้ยมันจะ motion detect vehicle ahead อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โกเหตุเออ
go ahead นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะบอกแต่ไม่
ฟังไม่ออก
100% ผมพูดก่อนนะฮะมันแจ้งเตือนได้นะครับแต่ไม่ 100% ปกติเนี่ย เราจะโดนคันข้างหลังเตือนก่อนนะฮะ คันข้างหลังจะบีบแตรเราก่อนที่กล้องจะเตือนอาจจะเป็นไปได้แล้วดูที่หน้าจอดีๆนะครับดูที่หน้าจอดีๆมันจะมี แม่เสียดายจริงๆที่มันมองไม่ค่อยชัดเนาะมันจะมีเป็นสี่เหลี่ยมๆอ่ะเขียวๆแดงๆบอกระยะนะว่าตรงเนี้ยมันอะไรยังไงนะถ้าเกิดสมมติเราวิ่งวิ่งอยู่ตอนกลางวันก็แล้วกันแล้วเราเกิดเปลี่ยนเลนไปมันก็จะบอกว่าเราเปลี่ยนเลนไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองดูตรงนี้กันดีกว่า
เมื่อกี้เปลี่ยนเลนแล้วไม่เตือนนะ
นะครับ อ่ะลองดูมันต้องมีความเร็ววิ่งนิดนึงมันไม่ใช่แบบวิ่งติดๆแบบนี้แล้วมันเตือนอ่ะคุณดูนะ รถคันนี้มันจอดอยู่ใช่ไหม
แต่มันมืดตรงนี้
เดี๋ยวเธออย่าเพิ่งไปนะเราจะลองดูว่ากล้องจะเตือนก่อนหรือเราจะโดนข้างหลังเตือนก่อน อย่าเพิ่งดิ ahead เห็นไหมครับ ahead นะครับคือก็โอเคนะก็ใช้ได้นะแต่ปกติเนี่ยมันไม่ได้เตือนเราหรอกไม่งั้นเราจะขับรถทำไมเนาะ
เราควรจะจดจ่อกับข้างหน้า
เราควรจะจดจ่อกับตรงนู้นนะอ่ะกลับมาที่นี่นะฮะทีนี้เนี่ย มันจะมีเมนูนี้เกิดขึ้นนะครับเมนูนี้เอาไว้ทำอะไรผมจะบอกว่าพวกเส้นทางต่างๆเนี่ยที่มันขึ้นมาผมลองกดสักอันหนึ่งนะครับ
เนี่ยเปลี่ยนเลนอะ
อ่ะเปลี่ยนเลน
ไม่เตือน
ไม่เตือนนะฮะ นี่คนดูเขางงนะเนี่ยเดี๋ยวเธอจะพูดอะไรนะฮะ
เอาก็มันเปลี่ยนพอดีไง
แต่กำลังจะบอกว่าเห็นไหมฮะจริงๆมันมีฟังก์ชันที่เวลาเปลี่ยนเลนเนี่ยแล้วมันจะแจ้งเตือนได้แต่จะเห็นได้ว่ามันไม่เตือนนะฮะแล้วไปวนเยาวราชสักรอบดิ
โอ้โห เดี๋ยววนให้นี่ไง
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปวนเยาวราชกันสักรอบนะฮะจะเก็บภาพไอ้ตัวไดโปสิบให้ด้วยนะฮะเตือนตลอดเส้นทางฮะไม่ง่วงดีครับเฮียมีคนบอกนะฮะก็
ก็ดู
ถ้าพี่เป็นคนขี้เหงาขนาดนั้นนะ มันก็ดีนะมันก็ดีอ่ะเรามาดูกันนะฮะนี่คือฟังก์ชันนะฮะที่
แต่เรา
มันสามารถที่จะบอกแม่บ้านได้ครับคุณบอกแม่บ้านได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไลฟ์นี้เหมาะสำหรับคุณแม่บ้านได้ดีมากนะเวลาถ้าเกิดคุณบอกว่าเธอไม่รู้จะเอากล้องอะไรดีดูไลฟ์นี้ฮะแล้วคุณจงรู้ไว้เลยฮะแล้วซื้อให้สามีคุณนะฮะติดนะฮะแล้วพอสามีคุณถึงบ้านปุ๊บ
จะซื้อให้สามีครับ เอามาดูครับ
นะกด play ฮะมึงไปไหนมานะฮะกดดูนะฮะโอ้โหพระเจ้าช่วยนะฮะเนี่ยมันจะมีบอกเลยนะว่าสามีคุณเนี่ยวิ่งไปไหนมาเนี่ยซวยก็ตรงนี้แหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางที บางคนไม่รู้นะฮะแต่จริงๆเนี่ยมันจะพลอตกราฟได้เว้ย ว่าอีเส้นทางเนี้ยมันไปไหนมาบ้างข้อแม้ของมันมีอยู่อย่างหนึ่งครับ คือมันไม่สามารถดู real time ได้ อ่ะนี่ก็จิ้มไม่โดนเนี่ยนิ้วใหญ่นี่ นี่ก็นิ้วใหญ่นี่นี่จิ้มไม่โดนนี่เห็นไหมมันไม่สามารถดู real time ได้มันจะดูได้ก็ต่อเมื่อ
เหตุการณ์จบไปแล้ว
เหตุการณ์จบแล้วใช่อย่างเงี้ยช่วงเนี้ยผมอยากดูว่าผมอยู่เยาวราชไหมผมเปิดดูมันไม่ขึ้นครับแต่มันจะขึ้นแค่ช่วงที่รถสตาร์ทแล้วก็ดับนะเข้าใจปะสตาร์ทจนดับเครื่องยนต์แล้วมันถึงจะมี route ก็คือเส้นทางเกิดขึ้น
จบแล้ว
อย่างเงี้ยคือสตาร์ทแล้วจบแล้วถึงดูได้ไม่ใช่วิ่งวิ่งอยู่ตอนนี้แล้วบอกอยากดูไม่มีให้ดูโอ้โหกูรถติดกูไม่น่ามาเลย <laughs> ไหนเขาบอกว่าโควิด -19 ไงวะ
รถติดวันนี้ฝนตกไง
อ่ะคุณดูนะผมลองดูอย่างเงี้ยเนี่ยเอาไว้แบบบอกแม่บ้านได้นะรายงานตัวได้เฮ้ยเธอฉันน่ะไม่ได้ไปไหนมาจริงๆเนี่ยฉันน่ะเนี่ยวิ่งตรงกลับบ้านเลยเธอดูดิเห็นไหมใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยโหฉันเป็นคนขับรถไม่เร็วนะเนี่ยดู maximum speed ฉันวิ่งแค่57เอง เห็นไหมฮะแล้วมันก็จะเตือน ahead แบบนี้ได้นะฮะนี่ก็คือความดีที่สุดแล้วนะฮะของ GPS ของ 70mai ที่มันทำได้ในขณะนี้นะฮะถามว่าพี่แล้วมันติดตามรถหายได้ไหมแบบเนี้ยดูแบบ real time ได้ไหม
มันไปกันพอมันไปกับรถ
ไม่ได้ฮะคุณ มันไม่ได้ฮะ คือกล้องระดับนี้นะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าจะติดตามรถหายเนี่ยผมว่ามันตามไม่ได้นะฮะ ราคามัน 2,000 กว่าบาทคุณจะเอาอะไรเยอะแยะกับ GPS ฮะคุณควรไปซื้อ GPS tracking นะฮะตัวหนึ่งสัก1,000 กว่าบาทนะฮะแล้วมันก็อย่างนั้นอาจจะตามได้นะครับ
อย่างรถ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ มันจะแค่ระบุความเร็วมันจะแค่พลอตแบบนี้มาให้โอเคไหมนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่อยากให้แฟนคุณรู้นะฮะคุณก็ไม่ต้องบอกอะไรนะคุณก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรมันเป็นฟังก์ชันที่มันไร้สาระมากไม่จำเป็นต้องใช้งานนะฮะแล้วก็ตรงนี้นี่
ลบได้
นี่รถนี่ก็วิ่งจังเลยนะฮะทุกคนก็ นี่มันจะไม่ติดกันเลยเหรอเนี่ยฮะ
ไม่ติดก็โล่งไง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะทุกคนนะฮะผมพยายามจะถือซูมแล้วนะฮะ มันไม่ติดจริงๆนะฮะคือตรงนี้ เห็นไหม22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณเห็นไหม ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความเร็วขึ้นนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเปิดหรือปิดความเร็วได้นะผมบอกลูกค้าทุกคนนะที่มาหน้าร้านผมพูดคำถามแรกเลยพี่ครับพี่เป็นคนดีไหมฮะ ถ้าพี่เป็นคนดีนะฮะถ้าพี่เป็นคนดีพี่เปิดไว้เลยนะฮะเปิดไว้เลยเพราะว่ามันจะบอกฮะว่าช่วงเวลาที่ก่อนเกิดอุบัติเหตุของคุณพี่เนี่ยคุณพี่วิ่งมาด้วยความเร็วเท่าไหร่ โอเคไหม เป็นคนดีเปิดได้นะฮะถ้าวันนี้รู้สึกว่ากูไม่น่าจะเป็นคนดีแล้วนะฮะไม่น่าจะเป็นคนดีแล้ววิ่งเร็วแน่นอนนะฮะปาร์ตี้นะฮะสายปาร์ตี้กดเข้าไปนะฮะมันจะมีเมนูครับมันจะมีเมนูแล้วมันก็จะมีตรงไหนวะขอดูกันนะฮะ มันจะมีตรงนี้ฮะ speed latitude เห็นไหมฮะ ไม่เปิดฮะ ไม่เปิดนะฮะแอบเปรี้ยวนิดนึงนะฮะก็ปิดได้เลยนะฮะตรงนี้มันก็จะ
มันไม่ไปแล้วไฟแดง ไหมว่า
ไม่มีด้วยนะฮะมันก็จะไม่มีความเร็วขึ้นมาฉะนั้นตรงนี้ GPS เนี่ยจะมีประโยชน์หรือโทษเนี่ยผมก็คงไม่สามารถบอกได้นะครับทุกคนแต่ที่บอกได้เลยก็คือมันติดตามรถหายไม่ได้นะครับแล้วมันก็นำทางได้ด้วยแบบนำทางก็ไม่ได้นะครับผมประมาณนั้นนะนี่ดูคนอื่นนะฮะดูพ่อบ้านใจกล้าของเราพิมพ์มาฮ่าๆเต็มไปหมดนะฮะคุณวิเชียรคำมีบอกว่าผมใช้ระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ปิดไปมันน่ารำคาญแปลว่าพี่วิเชียรไม่เหงาไงพี่วิเชียรไม่เหงาไง <laughs> มันก็น่ารำคาญจริงๆแหละเนี่ยบางคนก็แบบอยากเปิดอ่ะบางคนแบบมันมีฟังก์ชันอย่างเงี้ยมันน่าจะ safe ขึ้นกูว่ามันไม่ safe เพราะว่ามันรำคาญนี่แหละฮะ พี่วีระอยู่ปานบอกว่าสบายใจได้ครับเรื่อง GPS หากออกนอกเส้นทางก็จะมีสายเข้าอัตโนมัติ <laughs> บ้านพี่วีระค่อนข้างโหดนะ <laughs> โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่านะฮะคลิปนี้น่าจะมีนะฮะประโยชน์นะฮะกับคนที่แบบมี GPS ไว้ทำไมเปิดดีไหมก็ไม่เปิดก็ได้นะฮะมันก็ปลอดภัยผมว่าบางทีอะ กล้องติดรถอะนะเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ติดเพื่อดูอุบัติเหตุคนอื่นหรอกอาจจะติดแล้วเจอเหตุในบ้านนี่แหละนะฮะตัวดีเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะกับคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับและก็กราบสวัสดีครับผม อึ๊บ อึ๊บกดปิดไม่ทันอ่ะกดปิดไม่เป็น